ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเดินทางมาถึงเล่มที่ 23 แล้วนะฮะสำหรับดาบพิฆาตอสูรนะครับซึ่งต้องบอกว่าเล่มนี้เป็นเล่มจบแล้วนะฮะจบบริบูรณ์แล้วนะสำหรับการ์ตูนขวัญใจมหาชนในขณะนี้เวลานี้เลยก็ว่าได้นะฮะหลายๆคนก็รอคอยการมาของเล่มจบเล่มนี้นะครับสยามอินเตอร์คอมิกตีพิมพ์มาสักทีนะครับผมโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อ่านแล้วรู้สึกว่ามันอิ่มเอิบใจมาก จะร้องไห้นะน้ำตานองเลยเชื่อว่าเป็นแฟนหลายๆคนเนี่ยคงคิดเหมือนกันนะจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้ถึงกับรักการ์ตูนอะไรเรื่องนี้มากมายนะแต่ก็เป็นการ์ตูนที่สะสมเพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นนะผมสะสมการ์ตูนไม่เกิน5เรื่องเท่านั้นนะแล้วเรื่องนี้ก็ตัดสินใจซื้อมาอ่านนะครับแล้วจบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจหายอยู่เหมือนกันนะดังนั้นคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาคุยความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านตอนจบเนื้อหาตอนจบว่าสรุปแล้วเนี่ยจบดีไหมรู้สึกประทับใจหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นฉบับพิเศษนะครับเป็น standee พร้อมลายเซ็นตั้งโชว์แถมของ limited ถ้าเป็นแฟนๆของดาบพิฆาตอสูรก็คงจะรู้นะครับว่าเล่มท้ายๆเนี่ยถ้าเป็นแบบ premium set อะแบบ limited อะจะมีของแถมนะของเล่มนี้มีของแถมอะไรนะครับ380 บาทคุ้มไหมมาคุยกัน2ประเด็นแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าอ่านจบแล้วรีบมาอัดคลิปเลยนะเนี่ยไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลยเอาของแถมก่อนแล้วกันไหมพูดคุยของแถมของเล่ม23นี้ก่อนแล้วกันเผื่อมีเพื่อนๆยังไม่รู้ว่าเล่ม23มาแล้วแล้วจะสั่งซื้อว่ามีอะไรนะจะได้เลือกถูกว่าจะเอาแบบธรรมดาเล่มละ80หรือว่าเอาแบบมีของแถม380ดีแต่นี่ครับเล่ม23ฉบับพิเศษ standee ตั้งโชว์หมายความว่าอะไรว่าเป็นของตั้งโชว์เหรอขออภัยด้วยนะผมอาจจะใส่เสื้อผิดมานะอันนี้มันอีกเรื่องนึงอันนี้มันมหาเวทผนึกมารผมไม่มีเสื้อดาบพิฆาตอสูรใส่อะขออภัยด้วยเดี๋ยวขอแกะก่อนแล้วกันนะว้าวมีฟองกันกระแทกอย่างดีเลยแต่พอแกะออกมาเรียบร้อยก็จะได้ลักษณะนี้นะครับแผ่นเดียวว่ะอุ้ยแต่สวยนะ สำหรับผมว่าอันนี้ถ้าให้เทียบกับเล่มที่อยู่แล้วเนี่ยดูของอาจจะน้อยลงนะเล่มที่อยู่แล้วนี่โหมีทั้งเข็มกลัดมีทั้งแบบสมุดสะสมอัลบั้มแนะนำตัวอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้เป็นแผ่นเดียวแบบเพียวๆเลยแต่ว่าวัสดุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเอาไปวางเนี่ยผมว่ามันตั้ง ได้ตลอดเลยนะแล้วเป็นอะไรที่สวยมากนะ รู้สึกว่าประทับใจนะมีอย่างเดียวนะมีอย่างเดียวนะ380 บาทมีอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับอย่างเดียวครับก็เป็นทันจิโร่กับเนซึโกะนะครับเหมือนอารมณ์ว่าเฮ้ยบ๊ายบายลาก่อนเนซึโกะก็ถือดอกไม้มาเหมือนประมาณว่าสัมมนาคุณให้กับแฟนๆคุยกับน้องคนนึงอยู่เหมือนกันนะที่รู้จักเขาบอกว่าของญี่ปุ่นเนี่ย premium set เล่มสุดท้ายแจกดีกว่านี้เหรออันนี้จริงไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับอะไรไงก็แล้วแต่มันก็ดีอะผมชอบเอาไปวางบนชั้นที่สะสมเล่มได้ดีครับอ่ะทีนี้มาพูดถึงเนื้อหาของเล่ม 23 ความรู้สึกเป็นยังไงนะฮะหลังจากอ่านตอนจบแล้วนะฮะสำหรับดาบพิฆาตอสูรนะถามง่ายๆเลยว่าจบสวยไหมการ์ตูนเรื่องนี้หลายๆคนคงจะอ่านเถื่อนกันไปแล้วหรือว่ารู้ตอนจบแล้วสำหรับผมเนี่ยเล่ม 23 เนี่ยผมว่าจบดีนะ ผมว่าทุกอย่างลงตัวจบสวยแล้วก็แบบว่าลงสวยด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการ์ตูนเรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าค่อนข้างเสียดายนิดนึงที่เรื่องราวเนี่ยมันจบเร็วสักนิดหน่อยนะครับทั้งที่ตัวละคร ฝ่ายพระเอกหรือแม้กระทั่งตัวโกงเนี่ยมีอะไรที่ปูแล้วก็มีปมที่น่าจะเล่นมากกว่านี้นะทั้งสองฝ่ายเลยแล้วน่าจะยืดได้ประมาณ30กว่าเล่มอะไรเงี้ยกำลังดีเลยแต่พอรู้ข่าวว่า23เล่มจบก็รู้สึกค่อนข้างใจหายแล้วก็เสียใจนะเพราะว่ามันกำลังดังอยากให้แบบว่ากระแสเนี่ยมันบูมสู้กับการ์ตูนเรื่องอื่นอย่างที่ตีพิมพ์อยู่ตอนนี้ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นเนี่ยอย่างวันพีซอะไรเงี้ยไปเรื่อยนะแต่พอชิงจบไปแบบเนี้ยใจหายนะฮะแต่ก็ดีนะมันจบไปในทางที่สวยงามนะครับ23เล่มอาจจะรู้สึกว่ามันสั้นนิดนึงแต่พออ่านเล่ม23แล้วจบสวยงามดีถ้ายืดไปอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับก็โดยรวมนะเล่ม23เนี่ยเนื้อหาก็จะเป็นอย่างที่เรารู้นะเป็นศึกสุดท้ายนะครับศึกตัดสินระหว่างกลุ่มดาบพิฆาตอสูรแล้วก็ พวกอสูรนะครับมุซันนะกำลังปะทะกับมุซันโอ้โหต้องบอกว่าเป็นศึกที่ ดุเดือดมากๆนะฮะอันนี้ผมขอ spoil นะใครอ่านแล้วมาคุยกันนะเป็นความรู้สึกแบบว่าประมาณว่าคนอ่านแล้วมาคุยกันใครยังไม่อ่านหรือว่าใครยังไม่ดูอนิเมะอย่าเพิ่งฟังนะเว้ยผม spoil เลยต้องบอกว่าดุเดือดครับโดยรวมภาพรวมเนี่ยผมเคยอ่านมังงะมาเยอะหนังสือการ์ตูนก็แยะนะตั้งแต่เด็กนะอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องอะไรแต่ผมรู้สึกว่าบอสมุซันเนี่ยโหเก่งมากๆนะเป็นอะไรที่เป็นบอสที่รู้สึกว่าเขาปูมาตลอดเวลาเนี่ยมุซันเนี่ยมันมีความที่แบบโหดมากแล้วแบบจะปราบได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงตอนจบอ่านเล่ม23ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะปราบยังไงแล้วบทสรุปเนี่ยโหขนลุกเลยพูดไปขนลุกเลยผมชอบตรงที่แบบว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ปราบคนเดียวอะอย่างการ์ตูนเรื่องอื่นที่เราเคยอ่านอย่างโชเนนในหลายเรื่องเนี่ยเราจะรอพระเอกสุดท้ายจริงๆอ่ะจะเป็นพระเอกใช่ไหมที่มีซีนของพระเอกที่แบบปราบตัวบอสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระเอกเนาะที่แบบว่ามาปราบแบบสุดท้ายพระเอกก็จบแต่เรื่องเนี้ยเหมือนแบบ ตัวดีอ่ะทุกตัวละครเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันอ่ะทุกฝ่ายเลยอ่ะไม่ว่าจะแบบตัวเล็กตัวน้อยอ่ะตัวใหญ่ๆก็แบบพวกเสาหลักใช่ไหมหลายๆคนที่ร่วมมือกันแบบรุมมุซันก็จะมีพวกนักดาบอย่างทันจิโร่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ในระดับไหนแล้วนะพวกเซนิสึอิโนสึเกะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นกำลังสนับสนุนที่แบบว่าคอยรักษาพวกเหล่านักสู้นะนี่ผมจำไม่ได้หรอกว่าเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็อีกหลายคนที่แบบว่าเป็นคอยสนับสนุนพวกกลุ่มเนี้ยในการสู้กับมุซันนะโอ้โหเป็นอะไรที่สุดมากเลยนะ แบบรู้สึกว่าแม่งเราได้อะไรจากตอนจบของตอนนี้ มันคือความสามัคคีล้วนๆเลยที่แบบว่าคนคนเดียวเนี่ยไม่สามารถสู้กับมูซันได้โดยปราศจากเพื่อนพ้องอ่ะการ์ตูนเรื่องนี้สามารถทำให้เราได้เห็นแบบว่าความสามัคคีคือพลังโดยแท้นะฮะถ้าไม่มีทุกคนน่ะไม่มีฝ่าย กองกำลังของดาบพิฆาตอสูรน่ะขาดใครคนใดคนหนึ่งในเรื่องนี้นะจากตอนนี้สู้กับมูซันเนี่ยคงไม่ไหวอ่ะมูซันมันเก่งมากเลยตรงนี้เลยทำให้รู้สึกว่าไอ้มูซันมันเก่งแล้วแบบกว่าทุกคนจะปราบมูซันได้เป็นอะไรที่ดุเดือดเผ็ดมันมากนะโอ้โหสุดมากครับโอ้โหมูซันแม่งกว่าจะยอมนะตอนแรกนี่แม่งไม่ยอมนะกลายร่างแล้วกลายร่างอีกมีการแบบใช้พลังเกราะป้องกันเป็นไอตัวแบบคล้ายๆเด็กด้วยนะจะมุดลงดินจะหนีอีกแม่งจะแบบใช้อะไรอ่ะใช้เซลล์เข้าไปในร่างของพระเอกทันจิโร่อีกโอ้โหจะให้ทันจิโร่ไปเป็นอสูรด้วยแล้วทันจิโร่เนี่ยเป็นอสูรที่แบบว่าโดนแดดไม่เป็นอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรมันเลยครับโอ้โหพอปราบได้นี่แบบน้ำตาจะไหลครับท่านผู้ชมโอ้โห รู้สึกโอ้ซาบซึ้งมากอาจจะมีเสียใจบ้างตัวละครหลักหลายๆตัวตายเหลือรอดไม่กี่คนโอ้โหเสาหลัก เป็นเหี้ยอะไรที่พีคเสาหลักเหลือ2คนเท่านั้นนะเหลือแค่กิยูกับซาเนมิ2คนเท่านั้นนะนอกนั้นตายหมดเลยแล้วตายนี่แบบโอ้โหตายเศร้ามากเลยนะฮะหลายๆคนนี่ โอ้โหน้ำตานองแน่ครับตรงนี้นี่ผมเชื่อเลยนะผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยคือดาบพิฆาตอสูรเนี่ยแม้ว่าการอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่ามังงะเนี่ยผมเคยบอกไว้ตั้งแต่โพสต์ตั้งแต่รีวิวดาบพิฆาตอสูรเรื่องที่แล้วนะต้องยอมรับตรงๆนะว่าดาบพิฆาตอสูรเป็นการ์ตูนแนวต่อสู้แนวโชเนนที่คุ้นเคยของญี่ปุ่นเขานี่แหละแต่อาจารย์คนที่วาดดาบพิฆาตอสูรเนี่ยวาดฉากแอคชั่นได้ไม่เก่งนะส่วนตัวสำหรับผมนะถ้าใครอ่านการ์ตูนเยอะๆเนี่ยจะรู้เลยว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยพล็อตเรื่องดี character ดีเนื้อหาเนี่ยโอเคแต่ในเรื่องของฉากแอคชั่นเนี่ยมันจะแบบพลุงพลังเยอะหน่อยอย่างเช่นหน้านึงเนี่ยช่องช่องนึงเนี่ยเหมือนแบบปล่อย skill สาด skill ใส่กันแต่เราจินตนาการตามไม่ได้ว่าตัวละครตัวนั้นน่ะเขามีแอคชั่นยังไงมีการเคลื่อนไหวยังไงอะไรอย่างนี้นะผมว่าเล่ม 22 เนี่ยที่สู้กับมูซันเนี่ยจะชัดมากเลย ทั้งเล่มเนี่ยสู้กันนัวเนียมากแต่เราจะจินตนาการตามได้ยากมากตรงนี้เนี่ยรอดูอนิเมะเลยครับผมเชื่อเลยว่าตอน arc สู้กับมูซันเนี่ยศึกสุดท้ายเนี่ย จะเป็นเหี้ยอะไรที่แบบว่าโคตรอนิเมะที่ดีที่สุดตอนหนึ่งเลยก็ว่าได้กับการสู้ last boss นะ แล้วใครดูเนี่ยผมว่าน่าจะขนลุกแล้วก็น่าจะน้ำตาแตกอ่ะผมเชียร์เลยว่าตอนสู้กับมูซันเนี่ยอยากให้เป็น the movie นะแล้วอยากให้บรรยากาศคนเข้าไปดูเต็มโรงเนี่ยเข้าไปดูกันอีกครั้งเนี่ยจะเป็นอะไรที่โอ้โหขนลุกขนพองแล้วน้ำตานองกลับบ้านอย่างแน่นอนครับสำหรับดาบพิฆาตอสูร Ufotable ใช่ไหมโอ้โห เขาเป็นสตูดิโอที่เก่งนะแต่ตอนมูซันเนี่ยจะทำออกมายังไงอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าเราอ่านการ์ตูนไปเราจินตนาการยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะเราต้องรอดูอนิเมะนี่แหละอนิเมะเนี่ยเติมเต็มในเรื่องของฉากแอคชั่นนะที่ออก skill ปะดาบหรือว่ามีการต่อสู้กันเนี่ยมันเห็นได้ชัดกว่าในอนิเมะ ถ้าอนิเมะวาดไม่ถึงเนี่ยก็จะแบบประมาณเนี้ยอาจจะรู้สึกว่ามั่วๆแบบอะไรวะแบบ แบบอย่างมูซันมันมีอะไรอยู่บนหลังอ่ะมันแบบมั่วๆแบบเราไม่รู้ว่ามันออกท่าทางยังไงอ่ะที่ต้องรอดูอนิเมะครับคือชอบมากเลยนะการ์ตูนบางเรื่องเนี่ยสู้กับบอสเสร็จเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีเวลาลงนิดเดียวนะแต่รู้สึกว่าเล่ม 23 เนี่ยพอสู้กับมูซันเสร็จน่าจะประมาณครึ่งเล่มมั้งครึ่งเล่มนี่คือหลังจากศึกสู้กับมูซันเสร็จเขามีเวลาลงให้ด้วยเหมือนกันพอสมควรนะมี airtime มาเยอะหลายหน้าทำให้รู้สึกว่ามันจบค่อนข้างสวยนะแล้วมีรุ่น ลูกหลานเหลนโหลน เขาเรียกว่าอะไรลูกหลานพูดง่ายๆว่าลูกหลานด้วยดิโอ้โห เล่นไปถึงยุคปัจจุบันเลยอ่ะ ทิ้งไว้ให้แบบว่า ให้รู้ว่าหลังจากการต่อสู้กับมูซันเนี่ยโลกสงบสุขมาได้จนเป็นที่เล่าขานเป็นตำนานมาถึงยุคปัจจุบันเลยโอ้เป็นอะไรที่แบบว่า เฮ้ยอ่านไปแล้วก็ขนลุกว่าเฮ้ยส่วนเรื่องความรักเนี่ยแหมเหมือนแบบ fan service คู่จิ้นนะให้แบบได้ลุ้นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวละครจากเรื่องนี้ได้กันไหมนะก็ได้กันตามโผนะไม่พลิกโผนะทันจิโร่ได้กับคานาโอะเซนอิสึได้กับเนซึโกะนะฮะก็ออกลูกหลานกันมานะแล้วที่สำคัญเลยตอนแรกเนี่ยเหมือนเนซึโกะเนี่ยจะไปชอบซาเนมิเหมือนกันนะซาเนมิชินาซึงาวะซาเนมิเสาหลักวายุอ่ะมีการหัวใจเต้นแรงด้วยตอนนี้มาจับหัวแหมคิดว่าจะมีพลิกโผแล้วแบบเซนิสึมีแบบแอบมองว่ามึงทำอะไรของมึงเนี่ยหลังจากนั้นพี่แกคงจะแบบรีบไปทำคะแนนนะกลัวจะแพ้ รอดูในเวอร์ชันอนิเมะอีกทีกูจะพูดแรงหนานะครับพูดยาวมากเลยเป็นคำบรรยายไม่ถูกถ้าให้พูดทั้งวันก็คงเล่าสนุกอ่ะอยากคุยกับแฟนๆการ์ตูนเรื่องนี้แบบสดๆอยู่เหมือนกันนะอ่านคอมเมนต์เนี่ยคงจะสนุกนะแต่ผมก็เอาความรู้สึกของผมก่อนแล้วกันที่มาบรรยายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับรู้สึกว่าปลื้มปริ่มแล้วก็อบอุ่นหัวใจครับโอ้โหเป็นการ์ตูนที่แบบว่าดีมากเหมือนกันนะอันนี้ผมว่าคนที่แบบว่ายังไม่ได้อ่านนะ แล้วแบบรอดูอนิเมะนะมึงเอ้ยลุ้นกันใจหายใจคว่ำแน่มึงตอนจบอ่ะโอ้โหแบบ ใครจะตายบ้างทันจิโร่จะตายไหมเนซึโกะจะกลับมาเป็นมนุษย์ไหมมูซันจะแพ้ยังไงอะไรอย่างงี้แม่งลุ้นชิบหายเลยนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าจบดาบพิฆาตอสูรเนี่ยอาจารย์โคโยฮารุโกโตเกะเนี่ยคนที่วาดดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาจะวาดเรื่องอะไรต่อไปนะครับก็ต้องรอติดตามนะแต่เห็นว่าเขาคงพักยาวนะออกจากวงการไปทำธุรกิจส่วนตัวกับทางบ้านนะครับเป็นผู้หญิงซะด้วยนะฮะและเห็นว่าอายุยังน้อยยังมีเวลาแบบว่าพัฒนาฝีมือกันต่อไปหรือจะเป็นดาบพิฆาตอสูรภาคต่อก็เป็นไม่ได้นะเป็นเรื่องราวของ ยุคปัจจุบันอย่างหลายๆเรื่องก็ทำยุคลูกก็น่าสนใจนะจะเห็นได้ว่าดาบซามูไรอ่ะของตระกูลทันจิโร่ยังมีแขวนอยู่ผนังนะอาจจะเอามาใช้ก็แบบเท่เหมือนกันนะมาสู้กันในยุคปัจจุบันแล้วสู้กับอะไรอ่ะอสูรยังจะมาจากไหนโอเคแล้วเพื่อนๆอ่ะรู้สึกยังไงกับตอนจบบ้างครับชอบไหมไม่ชอบหรืออะไรยังไง คอมเมนต์กันเข้ามาคุยหน่อยนะครับโอ้ยโอเคครับก่อนจะลากันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ donate มาเป็นกำลังใจเหมือนเดิมครับคลิปนี้ทุกคลิปผมจะต้องมีผู้สนับสนุน donate คล้ายๆเล่นเกมนะคลิปนี้นะครับมีคุณวิไลพรนะฮะสนับสนุนเข้ามา20 บาทครับแล้วก็คุณพิชัยศักดิ์สนับสนุนเข้ามา10 บาทครับผมขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะฮะที่สนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจครับผมก่อนนี้มาคุยกันขำๆนะครับก็ขอลาจากกันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวโอกาสหน้านะดาบพิฆาตอสูรอนิเมะเจอกันครับ